ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ มื้อรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันที่สิบหกวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะวันเสาร์ที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มขึ้นไปหาพ่ออ้วนนะครับที่ไปตามโค้งสุดท้ายนำพ่ออ้วน ครับพ่ออ้วนเพิ่นบ่อยู่ นะครับก็ได้แต่ตัวเลขมาพี่น้อง ก็จะได้มาเขียนเอา เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยัง ครับพ่ออ้วนนะว่า โค้งสุดท้าย เน้นๆนะครับโค้งสุดท้าย นะครับ ก็เลขบ่หลายหางนะครับเนาะของพ่ออ้วน ครับงวดวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง สองห้าสามหกศูนย์สาม เลขล่างก็ออกเจ็ดเก้านาะครับเนาะ ครับของพ่ออ้วนงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มกับบริตามมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับ เอามื้อนี้มาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าพ่ออ้วนเราจะสรุปโค้งสุดท้ายตัวใดนะครับ ครับมื้อนี้กับวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่ออ้วนกับผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามก็ดีฮู้จักเนาะพ่ออ้วนเนาะเลขวิ่งพ่ออ้วนนี่บ่เคยหลุดนะครับ ครับพอเราให้มาเป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งหกกับเก้านะครับ นะ ชัดเจนพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลข พอเราให้สองตัวสองหางโอสองเงิน <laughs> เลขวิ่งหกกับเก้านะครับ ครับมาเบิ่งพ่อแล้วจับคู่ให้พี่น้อง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ นะครับ วันนี้หลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับ หกหางพี่น้อง ครับวันนี้มาเบิ่งพ่อเราเน้นนะครับ เน้นที่หกศูนย์ เก้าศูนย์พี่น้อง นี่ครับเน้นสองหาง แต่ว่าเก้าสี่สี่เก้าเฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อ ครับ ครับ สิบหกมีนาคมหกเจ็ด พ่ออ้วนนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เน้นที่หกศูนย์ เก้าศูนย์นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนี่คือของพ่ออ้วนนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะพี่น้องเด้อ เฮามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม นะครับกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนบ่ครับชัดเจนบ่เนาะพี่น้อง เนาะ ครับวันที่สิบหกเนาะมือนี้พี่น้องเนาะสิบหกมีนาคม สองห้าหกเจ็ดพ่ออ้วนสรุปโค้งสุดท้าย บนล่างวิ่งลูดหกกับเก้า ครับจับคู่ก็มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ พอแล้วเน้นเนี่ยที่หกศูนย์กับเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าส่วนตัวบ่เน้นเฮามักเฮาเก่า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ หกหนึ่ง หกสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญกับคือพอเตรียมบ้านล่ะ มักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมก็ขอเน้นย้ำนะครับเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะของสุดท้ายแล้ว ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆโชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอฝากช่องไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับเนาะพ่อแต้มเปิดช่องใหม่ นะครับพ่อแต้มขอให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อแต้มลงนะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่ออ้วน นะครับเนาะที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมก็ขอให้ปังๆเด้องวดนี้พ่อเอ้ย ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อเตรียม ครับพ่อเตรียมขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข่อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โศกตาลาบให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม